ก็สวัสดีด้วยนะครับผมแม่ก็อยู่กับเกม Minecraft อยู่กับ NuPam และ Zero Four อ่า Minecraft อี พี ที่สิบสาม ใช่ป่าวะ
เนี่ยไรเดอร์ทางเนี้ยที่มันเชื่อมกัน
ก็ ก็จะฮะ เชื่อมกันเหรอ
ก็ลองวิ่งไปดูดิ
ลงมาข้างล่างเลยเหรอ
เออก็เนี่ย
เออว่ะ
เออ
อุ้ยตักน้ำ ตัก ตัก โอเค กิน แล้วมันลงไปข้างล่างได้เหรอ
เออก็ใช่ที่เราหลงทางกันน่ะแล้วเราก็วิ่งวนไปวนมาเจอทางออกมันก็ไม่ยอมออกอะ
คนละที่
ทีเดียวกันถ้าลงไปลึกกว่านี้
ไม่ใช่ ก็ใช่ไงมันที่เดียวกันแต่มันตรง มันไม่ใช่ตรงเนี้ย
งั้นลงบันไดไปต่อเลย
ไหนทางบันไดอ่ะ หาไม่เจอ หลง
เฮ้ยไก่เช็ดทางแค่นี้ก็หลงแล้วจะไปลุยดันเจียนตรงนู้นได้ไงเนี่ย
หลง เอ้า
โอ้โหเลยนะชุดเหล็กเลยนะชุดเหล็กเลยนะ
ยามันพัง
ชุดเหล็กเนี่ยนะ
อืม ลดเลยเห็นไหม
เดี๋ยวกูจะเอาดาบตบให้รถ
มันลดแล้วกิน มาถึงอาหารก็ลดเร็วมากเลยครับ นี่ลงแบบไม่เจ็บ แหม แต่กูเลือดลดได้ไงวะ เฮ้ย กูเห็นเหล็ก อะไรเนี่ย ทำไมเราไม่ขุดเหล็กอ่ะ
เจอทางแยก
เจอทางแยก ไปทางไหนก่อน อยู่ไหนอ่ะ
เจอเหล็กสิบฐาน
อยู่ไหนอ่ะ
เจอทองสองกระจุก
อยู่ไหน
โอ้ไม่หัดตามไม้นี่ก็โลภมากจังเลย นี่
<laughs> ลงทางนี้ก่อนนะครับ
อืม
ไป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  เฮ้ย ตรงนี้ก็น่าสนนะ
ทอง
นี่ก็ทอง
สามสิบบาทบอกไม่เอาไม่เปรี้ยวมันเอาเปรี้ยวมาให้หมดเลยพี่แดงแต่จะตัดมากมันจ้ะ
เนี่ยเก็บทอง เก็บทอง
เอ้ยพี่แดงซื้อสไปซ์มาให้ลูกอ่ะ
เหล็กเหล็กเหล็กจะเหล็กละ
เออ
ไปมา
นะผมนะครับผม แล้ววันนี้จะมาลงดันเจียนให้จะจะถ่ายประมาณสามสิบนาทีแล้วแหละ เกือบสามสิบนาที น่าจะ น่าจะ หนึ่งไม่ก็สามสิบนาทีกว่าๆนะครับผม ยีสตันไปแล้วครับ โดนอันติไปนะครับ โดนอันติไปนะนนท์นะครับ ซีโร่โฟเขาโดนอันติไปยืนสตันไปเลย
เตรียมมาละ
อ้าว ไม่ใช่
เออมาเก็บเก็บจานให้ลูกเลยหนูจะเอาน้ำอะไรก็มาวางตรงบันไดให้
นะครับ เนี่ย
ไปเอาเองนะ
ขุด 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 ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก เอาเหล็ก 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 โอ้ย แล้วมา
กินขนมปังอยู่
จะเห็นมันจินอนกาเวลอะ
อะไร
ขุดดิ
ทำไมต้องใช้กูมึงก็ขุดได้
อ้าว เห็นชอบขุดกาเวล
ใช่เหรอ
เห็นเจ้าชอบขุดกาเวลก็เลยให้
ไม่ใช่
มีห้าอันวางเล่นเลย
ฝั่งกาเวลนี้
มีอะไรไหมครับ
มีหิน
หินธรรมดา
ไปเถอะ
ไม่ใช่ขุดไปเจอไดมอนด์นะ ไม่ใช่
ยังไม่วายสิบสองเลย
ไปครับผม ตรงนี้เคลียร์แล้ว เราก็ไปทางซ้าย ซ้ายมันขึ้นอ่ะ
ขวา
ไปขวาดีกว่าไหม
อืม
ซ้ายมันเป็นทางขึ้นปะ
มันต้องมีทางลงเด็ก
นนตักน้ำเลย
ตักไปแล้ว
เดี๋ยวผมตักเองก็ได้
มันอาจจะตันก็ได้กูเชื่อว่าตัน
อาจจะ หรือมันก็มีทางลง
แล้วน่าจะตันนะไรเดอร์กูส่งให้
เออ เออ ส่ง ส่งอีก ส่งอีกที
ส่งไม่ได้เอื้อมไม่ถึง
อือ อุดน้ำแล้ว อ้าว ไม่ผม ผมหยุดน้ำแล้วนะ ทำ
มึงหยุดคนละที่
โอเค นี่ตัน
เหล็ก
ขุดเหล็กครับ โลบ โลบ โลบ
อืม
โอเค แป๊บเดียวก็มาได้ยี่สิบสามอันแล้ว เอ้ย เออ ยี่สิบสามถูกแล้ว ไป ตรงนี้ก็เคลียร์แล้วฮะ โคยังไม่ขุด ถึงจะไม่มีแต่ก็ยังไม่ขุด
อืม
เดี๋ยวค่อยมาขุดหลังไมค์อ่ะ ไปไหนอะ ไม่ ไม่รอกันเลย จะขึ้นข้างบนไหม ไม่เคลียร์ยัง
ไปนี้ต่อ
ทางนี้ก่อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมดูข้างบนให้แล้วกัน
เราหาทางลงไปข้างล่างกัน
นี่ไงนนท์เจอแล้ว
โอ้ย
เจอเห็ดด้วย
ไปไงเนี่ย
เอาเพาะเห็ดไหม หรือไม่ต้อง
ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็โตเองเดี๋ยวเราค่อยลงมาเก็บ
มายัง
ก็วิ่งตามอยู่นี่
ไหน มาทางนี้ก่อนเนาะ
อืม
เป็นทางลงว่ะ
เฮ้ยทอง
ทาง ทำไมกูไม่เห็นวะ เออ ผมไม่เห็นนะ
เป็นไงล่ะคนมาที่หลังเจอเหล็กอีกแล้ว
ขุดขุดขุด เดี๋ยวผมไปลง
เป็นไงโอ้เราตามมาปุ๊บเราโดดปุ๊บเจอเลย
เฮ้ย นนทางแยก เอ้ย เจอลาวาว่ะ
กูอยากลงไปข้างล่างแล้วว่าดูมันลึกดิ
นี่ไง ลาวา
ไม่ข้างล่างเมื่อกี้ไอ้ที่มันลึกๆอ่ะ
เราเจอลาวาครับผม
วายสิบเอ็ดแล้วนะเนี่ย
โอเค ปักท็อตเลย ขุดรอบๆ ขุดรอบๆ อาจจะมี อาจจะมีก็เป็นได้
ดูด้านบนด้วยนะแม่
ไม่ ไม่ค่อยขุดด้านบนเท่าไหร่ เนี่ยขุดมันจะผมชอบขุดอย่างนี้มากกว่า เพราะมันมีสิทธิ์เจอมากกว่า
มันก็เจอได้เหมือนกันไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยนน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 ้ำน้ำวางน้ำ อุ้ย
น้ำ
เกือบเกือบ
เดินผิดผิดทางไปนะ
ของ โอ้โห ไม่ไม่ดูเลย นะฮะขอ ที พี แล้วกันนะ
ไม่
นน
บอกแล้วว่าจะไม่ทีพี
แน่ใจนะมาถูก
กูสัญญาลงผิดกูสำกูสัญญาลงคลิปไปแล้ว
ตามไม่ถูกแล้วกันผม
จะผิดสัญญาไม่ได้เพราะพูดในคลิป
นะฮะก็จะงั้นเขาบอกไม่ ที พี ก็ไม่ ที พี ครับผม เฮ้ยเจอ redstone กดกดกด redstone มีประโยชน์นะ
ถ้าเจอกันก็เอนเดอร์
ผมผมจะไม่เก็บของนะ
เอา
เพราะมันจะปนกันแล้วมันน่าจะเต็มหรือจะให้เก็บ
เก็บมาเถอะ
บลูอะไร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  โอเค มากำลังไปส่งของ
ไปทางไหนวะ
แบบขึ้น ขึ้นดูข้างบนที่มียังไงบ้าง
จากตามหามึงเนี่ยกูเริ่มหลงแล้ว
นนท์เดี๋ยวผมไปหา
เจอทางเดิมแล้ว
ผมกำลังไปหา
ทางไหนต่อวะ
ไม่ ที พี นะไม่ ที พี เดี๋ยวขอตัดแล้วกันนะ <laughs> จะได้เจอกันเร็วๆ โอเคครับกลับมาแล้วครับ ไป
เย่
ต่อเลย
ต้องเตรียม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคต่อ
ต้องถือถังน้ำเอาไว้
โอเคต่อเลย
ต้องถือถังน้ำเอาไว้ติดตัว
เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือน ก่อนหน้านี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ระวัง
รู้รู้รู้งาน
กูบอกว่าระวังไม่ได้กูตกลาวาไปแล้ว
รู้งานรู้งานนะ จะมา
มีลาวา
มาตรงนี้ต่อไหม
มีลาวาอืมมีลาวาอยู่จึ้งหนึ่งกูยังล่วงได้
วางให้หมดสิเออ เอาไงต่อจะขุดต่อไหมหรือจะไปเลย
ไปต่อปะ
ไปเถอะ
เฮ้ยตรงนี้ไว้ใจไม่ได้ เอ้ย
นี่ไงไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้โอ้โหโอ้โห
อุ้ยเฮ้ยอุ้ย
โอ้โห
หนึ่งใจ
ก็คืออะไรไง
เดี๋ยวเนื้อด้วยเอาเนื้อมา
เอ้ยลืม ลืม
อุ้ยเลนเลอร์มัวแต่ขุดตรงนี้
เอ้ยนนท์ระระวังระวังยืนตรง obsidian ไว้ โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ถ้าผมไม่วางน้ำนี่ตายเลยนะ
ตาย
รู้หน้าที่ไงรู้หน้าที่
ตายลูกเดียวแหละ
นะคนเขารู้หน้าที่ไง
คนทะลุหน้าที่
รู้รู้รู้หน้าที่ ไม่ใช่ทะลุรู้
เราน่าจะไปมาสิบสองกันนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขุดรอบๆก่อนอาจจะมี
ตอนนี้เราอยู่วายสิบกัน
อาจจะมีไว้อาจจะมี แค่คำว่าอาจจะ
เราเชื่อว่าใต้ลาวาจะมี
จะมีลาวา
เลย
นี่ไง
ใต้ลาวาอ้าวน้ำหาย
จะตักลาวาขึ้นมาเสร็จ
เอ้ยน้ำน้ำเละเลย
ไอ้นี่นี่
ไปหาน้ำเอ้ยไม่เป็นไร
เอาผม
ไรเดอร์ยังมี
ผมยังมี ผมยังมีอยู่ อย่าไปวางตรงลาวา ต้องวางรอบๆอะ
อืม
เอาดินทิ้งหินทิ้งแล้วกัน
มาขุด obsidian
ขุดยังไงล่ะ ไม่มีแล้วเนาะ ไปเถอะ
ไป
ทิ้งหินแป๊บ โอเค อ่ะ ขึ้นไปข้างบนนะผม
ทอง
ขุด ขุดสิ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน
ทำไมต้องขึ้นอ่ะ
มีน้ำไง มันอาจจะมีทางลงด้วย นี่ไง
อืม
ทางแยกด้วย ทางขึ้น ก็เราจะไม่ค่อยขึ้นทางขึ้นก่อน เราจะเน้นลงทางลงอย่างเดียว ไปฝั่งนู้น ตักน้ำไหมยัง นนท์
อย่าถาม
<laughs> เออ ไป ทางลง ครับผม อ้าว ทางกลับ ครับผม เฮ้ย นี่นี่
นี่ไงทางนี้ทางไหม
เออปักตรงนี้ก่อน
โอ้ โอ้ ว้าว diamond
จริง
จริงเจอแล้ว
เย้ เอ้ย อย่า
น้ำอ้า
ปรับ
อ้า
เอ้ย นนท์อย่าวางอย่างนั้น เอ้ย ทำไมมัน มันไม่ไหลอ่ะ เออ ไหลละ ขุดเลยขุดเลย
Diamond
ขุดเลย
I found the diamond เออเดี๋ยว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 ระวังลาวาด้านใต้
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวขุดดูก่อน
เรา
เดี๋ยวขุดดูก่อน
เอ๊ไม่มีเว้ย ไม่มีนะ
เฮ้ย โอ้ย นนท์
มา
เยอะ เยอะอยู่
คุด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 
คุณนะ ได้ achievement แล้วครับผม
ไม่ได้อะกูยังทำไม่ถึง
มีสามกับอีกสามใช่ป่ะ
อืม
อ่า เป็นหกแล้วครับผม
เรายัง อืม
อ่า คนละสาม
อ่าคนละสาม
เก็บไว้ที่ อ่ะ นนท์เก็บไว้ จะได้ไม่รก
มา
เก็บไว้ จะได้ไม่รก
แน่ใจว่าจะเก็บไว้ที่เรา
เออว่ะ กูกลัวมึงว่ะ
ไม่เป็นไรเราจะอยู่ข้างหลังเองไว้
กูกลัวว่ะนนท์ อย่าล่วงเรามาห้ามตายเด็ดขาดนะ
อืม
จริงๆก็จะกะ จะกะว่าเจอ diamond เจอ diamond แล้วจบ จะจบเลยแต่
ไวเกิน
มันไวเกินอ่ะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ต่อ ต่อเรื่อย
โหไหลๆลื่นลงมาแบบแป๊ะเรียบร้อยเจอ
ๆ มันไวเกินจริงๆนะ
ไรเดอร์ทำไมเล็บมึงเขียววะ
ฮะ
เวลาพีทขอเก็บไว้
อือฮะ
ไรเดอร์ถอย
อู้ยา เขาให้ลาดข้างบน
เราลาดข้างล่างอะ
มันเสี่ยง
ก็เราแหวกแนวอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตาย
มันเผือกตาย
มึงจะตาย
เฮ้ยหา spawner ได้ปะ
ได้ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่หา ตอนนี้ยังไม่หา spawner เดี๋ยวก็คือจะทำเป็นฟอร์เอาให้ได้ไออันนั้นอะ
อืม
อะไรวะ ไม่ได้เล่นนานลืม เลิกวางน้ำรัวๆได้แล้ว
อะไรใครทำเอาขี้ขวาค้าง
เออ นั่นแหละ เลิกไป ไปที่อื่นเถอะ
ทำไมเล็บมึงสีเขียวอะไร
อุ้ย ตกใจ ไม่รู้ครับ อ่ะ ทิ้งหินไว้ตรงนี้แหละ <laughs> มันเยอะ
โอ้ย
นนท์
ฮะ
อย่าสิ
I need a diamond
เจออีกแล้วเหรอ
Come on อ๋อเจอแล้ว
อย่าพึ่ง
โอ้ come on ไรเดอร์อ๋อ
เอ้ย
โอ้ come on
เอ้ยเยอะ เยอะด้วย เอ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ
เจ็บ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 
เอ้ยอันนี้อันนี้จริงๆ
เจ็บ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 
อันนี้จริงๆคือไม่ได้วางด้วยนะ
อีกได้หรือเปล่า เองได้หรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้
เอองั้นคนละเจ็ดได้มาสิบสี่
เฮ้ย จริงๆนะ พวกผมไม่ได้วางนะ ไม่ได้วางจริง
ไม่เคยไม่เคยมาเลยตรงนี้ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมโชคดีจังวะ โอ
เอ้ อโอ้อยากให้เล่นในเซิร์ฟแล้วได้อย่างงี้มั่งอะ
ไม่ดีมั่ง
เออมันดีเว้ยแบบเนี้ย เอ้ยเอ้ยต้องขุดข้างๆแล้วว่ะอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไง เราต้องขุดข้างๆ แต่เราจะมาเอาปิดน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง นนท์อย่าเดินมาก เดี๋ยวตาย กูกลัววะ
ทำไมอะแค่สิบสี่เมตรเอง
นั่นแหละ
ไปขุดเลยตั้งแต่ต้น
ช่วยกันขุดดิ กดชิปตลอดเลย
ไม่
เร็วๆ ช่วย ช่วยกันทำมาหากิน
ก็ช่วยอยู่นี่ไง
ตรงนี้ไม่มีนะครับผม เฮ้ย แม่งโชคดีว่ะ เออ
อืม แล้วเจอนี่กูเจออยู่คนเดียวเลยนะ โอ้ทำไมตากล้องไม่เจอมั่งอะ
อืม ก็มึงวิ่งนำมา
โอ้ตากล้องไม่ดวงไม่ดีเลย
ก็คนวิ่งนำไม่ใช่ผมอะ
ตากล้องดวงไม่ดีอ่ะ
ก็คนวิ่งนำไม่ใช่ตูอะ
ก็ดวงไม่ดีเองอ่ะ
วิ่งนำเว้ย ใครแม่งวิ่งนำตลอดบอกจะอยู่หลัง
เอา เอ้ยคนตกลาวามักจะเจอ diamond
เออ เหนื่อยนะ จะขุดขนาดนี้นะ
เฮ้ยกูเชื่อว่ามันจะมีหลังดิน
โอ้ กูเชื่อว่ามึงจะจะตายเพราะไอ้อย่างเงี้ยนี่แหละ
เอาเลยงั้นกูตายเลยนะเนี่ยกินตรงนี้พอดีเลย
กดชิป อย่า
ทำไมห่วงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ถ้าจะตายเอาไดมอนด์มา
กูห่วงกู
เอาไดมอนด์มาแล้วก็ตายไป
อ่ะเอาไปเม็ดหนึ่ง
ถุย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้เจ้า
อย่า
โอ้โอ้อันนี้อันนี้อันนี้
อย่าเล่นมากเลยวะ
โอ้อย่าเสียวเนี่ยโด ถ้าเราตายก็แค่ให้ diamond มันเด้งออกมาก็แค่นั้นแหละ
ถ้ามันไม่เด้งอ่ะ
ทำไมไม่เด้งก็ลงลาวา
เออ
มันเป็นเรื่องง่ายๆแต่ทำใจยาก
อย่า รู้สึกว่าจะ
เออเจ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 อเหล็ก
เพื่ออะไรเนี่ย
ไม่
นนท์กดชิปมั่งดิ
โอ้โหอยู่ในกองดินคงจะเจออะ
อืม แม่อย่าเพิ่งทำอยู่
แม่งโคตรรักเพื่อนเลย
กลัวตายนะ
ไม่หาแล้ว
ห่วงไดมอนด์อะไม่ได้ห่วงคนนะ
ลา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 
กูห่วงไดมอนด์มากกว่าคนอีก
นี่เราปักท็อตดับลาวาได้
ไปเถอะ
โอ้นี่กี่ part เองเนี่ย
พาร์ตี้
ไรเดอร์
ฮะ
ถ้าเราลงมาจากทางนี้เราจะเจอไวกว่านะ แต่อาจจะได้อาจจะอาจจะไม่เจอกองที่เราเจอก่อนหน้านี้
เออ อืม
ไอทางยาวอ้าล่วง
อย่าล่วงเด็ก
โอ้แค่ล่วงทางเอ้ยเฮ้ยไรเดอร์
หืม
มาหากูหน่อย
ทำไม
กูเจออะไรบ้าง diamond โอ้ โห
ก็เจออีกแล้วเหรอ
โอ้ โอ้เป็นไร
ตรงไหน
I found the diamond โอ้มีสิบเก้าเม็ดแล้วเออ
ไหน ไหนเอ้าให้ถ่ายก่อนดิ
ฮะ
ให้ถ่ายก่อน
เนี่ยตอนมัดเอาโอ้โหไปสักไกลเลย
รีบวางทำไมล่ะเนี่ย
นี่ ฮะตอนแรกอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกมันปิดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยตอนแรกมันปิดอยู่อย่างเงี้ย
รีบ
แล้วกูขุดเข้าไป <laughs> แล้วกูเจอ diamond ตรงนี้
ก็บอกให้ถ่ายก่อนแล้วโอ้ย
ไปจอ
รีบขุดทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ให้ถ่ายก่อนดิ
ไม่ต้อง
มันไม่ได้ถ่ายคนไม่เห็น
ไม่ต้องเลย
ก็ไดมอนด์ที่มึงจะกลัวอะไรเนี่ยฮะ
กลัว
อะไรอีกอะ
ก็มึงกลัวไง
กูกลัวมึงตายเนี่ย
กูรู้สิ่งที่มึงกลัวคือเรื่องเดียวคือกูตกลาวา
เออ
ถ้าตายที่อื่นมึงจะเล็งแต่ diamond แล้วมึงจะเก็บแล้ววิ่งหนีไป
เออกูกลัวมึงตาย
ไม่มึงไม่ได้กลัวกูตายมึงกลัว diamond ที่อยู่ในตัวกูหาย
ใช่ หายขึ้นมานี่วิบัติเลยนะ
อ้า
เนี่ยเล่นอย่างเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวก็ตายจริงๆหรอก
มึงจะห่วงกูเกินไปนะ
โคตรห่วงเลยเนี่ย
<laughs> รักเพื่อนเนาะ
อืม ก็บอกอย่าเพิ่งขุด ไม่เคยจะกดชิปเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งตายมันหาอีก
ไม่ตาย
งั้นถ้าเอางั้นเอาเอาเพชรมา เพชรหาแล้วกูจะหายห่วงเลยเนี่ย
ก็บอก ตาย กูเป็นคนหาเองทั้งหมด อย่าอย่า
มึงมึงหายไปเนี่ยกูจะแบบนั้นเลย
ก็เป็นกูเป็นคนเจอเองทั้งหมดอ่ะ
ก็มึงวิ่งนำอ่ะ
ก็กูเจอเองอ่ะ
ก็กูพามึงมาไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอากูเจอเองอ่ะ
เอาไปให้หมดเลยไป
เย่แบ่งครึ่ง ไรเดอร์
หืม
มีสิบเก้าอันแบ่งยังไงอ่ะ
ก็จะพึ่งแบ่งก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะไม่ใช้
เก็บไว้ในกล่อง
อืม
มาครับกล่องเลย <laughs> แล้วเก็บไว้ในนี้
อืมเดี๋ยวกูจะโยนลงลาวาทิ้งแล้วเนี่ย
จะเอา จะมาเอา ฮะ
โยนลงลาวาทิ้งไป
เออมา
อืม
<laughs> เฮ้ยใต้ลาวามีด้วย
ไม่มี
มี
มีลาวาดิ
มีเชื่อว่ามันต้องมี
อ่ะลงไปหาอะไรห้ามตาย
อ้าว ก็ตอนแรกบอกโยนลาวาโยนโยน diamond ทิ้งไปเลยไป เอ้ยมันต้องมีเอ้ยอันนั้นเกือบปล่อยชิป
ไม่กดชิปค้างๆไว้ดิเว้ย
obsidian
เพื่ออะไร
แล้วกูจะวางน้ำยังไงเนี่ย
อืม บอกไม่ต้อง
อยากหา
หาไปห้ามตาย
เออไม่ตายหรอก
ถ้าตายขึ้นมานะ
เออแต่ก็เสีย ถ้าตายอะไรเนี่ยก็กรี๊ดไง
อืมช่างมาละ
ช่างมันละ <laughs> โอ้เองก็ห่วงเกินเหตุด้วย
อืม เราไม่ห่วงแล้วกูไปละ
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกแล้วกันนะ
อืม
ใครตายก็วิบัติไป
อืม
ของ
แล้วใครตายอะลำบากสุด
ของหาย
อืม
ของหายวิบัติไป
อืม
เดี๋ยวไปอีกทางก่อน อีกทาง ทางมีน้ำ เหี่ยวอีกแล้ว แล้วทำไมมันคือต้องตามกันมาด้วยเนี่ย
อะไร ตันว่ะ
แล้วทางกลับอยู่ไหนแล้วเนี่ย จะกลับไปอีกทางหนึ่ง
ที่และ ชิบหายแล้ว
อืม จะกลับ ลงแล้วกัน ไม่เจอ ลงทางนี้ รู้สึกเหมือนจะสำรวจหมดแล้วป่ะวะ
มันต้องไม่หมดเว้ย
ตอนนั้นยังเหลือยังเยอะเลยไม่ใช่เหรอวะ
นี่ไงเนี่ยเจอละ
ไม่มีเลย
มันต้องมีอีก
เดินวนแล้วหาไม่เจอ เอ่อ เมื่อกี้เสียงเข้า ไม่รู้อะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัดคลิป
อืม
โอเคมาแล้วนะฮะ โอเค
อยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย มันอดใจไม่ได้อะ
มาหาทางกลับบ้านไป
โอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ลาวาแบบนี้คุ้นๆนะเนี่ย
หาทางกลับบ้านไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดน creeper แบบเมื่อกี้อีก
ทางก่อนกูกลัว
อุ้ยเกือบตก
แต่ถ้าเกิดกูจมน้ำเอ๊ะถ้าเกิดกูจมลาวาเองมันก็จบเหมือนกัน
อืม ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเก็บที่ไหนด้วย
เพราะเองไม่รู้เราอยู่ที่ไหนใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคราวนี้ต้องระวังมากๆด้วย เดี๋ยวเด้อเชื่อกูดีว่ากูจะไม่ล่วง
กูเชื่อมึงว่ามึงจะตาย
อ้าว เออเดี๋ยวกูจะตาย
โอเค เรามีท็อตเหลืออยู่ที่ขุดมีสองอัน แม้ก็จะขุดแบบวิธีของผมแหละ ขุดตรงดิ่งอย่างเดียว
ตรงดิ่งเนี่ยนะ
ตรงดิ่งแบบไม่รู้อะ ไม่ ไม่ขุดแยกอะ ขุดแค่ทางตรงอะครับ
โอ้ว้าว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 
ขุดแค่ทางตรง
หมดเลยเด้อเองต้องเชื่อใจเราเว้ยไม่งั้นเองจะฝาก diamond กับเราทำไม
เปล่าไม่ได้เชื่อใจนะ กูคือกูอยากให้มึงกลับอะ
อ๋องั้นนี่เอง
เพราะคุณ
แต่กลับไม่ได้อะ
ไม่รู้อะ ผมเชื่อใจว่าคุณรู้ทางดี ก็เลยให้ให้อภัย
แต่คราวนี้กูหลงแทนนะ
เออ อ่ะ ทำไมเนี่ย
ไม่รู้ ก็มีอยู่ทางเดียวคือต้องขุดสายตรง
เออ ขุดสายตรงขึ้นไปข้างบนครับ
อืม
เอาให้รอดอะ ยังไงก็ได้ขอให้กลับบ้านได้
ก็เองก็ต้องหาเราให้เจอแล้วก็นำทาง
อืม จะหาเจอไหมเนี่ย
ต้องเจอเว้ย
เออ เจอ เจอเลสโตนกับน้ำ มืดอะ น่ากลัว มืดอะ น่ากลัว เอ้ย น้ำมันเบียดอะ
พวกเรานี่โชคดีจังเลย
เจ้าไม่ใช่หรือ
อ่ะ
เจ้าไม่ใช่ที่โชคดี
ไม่รู้สิ โชคดีมากเลยตกลาวาก่อนเจอ diamond
อืม ถ้าตูไม่ช่วยนี่ตายเลยนะ
มันเหมือนเป็นลางยังไงไม่รู้อะว่ากูจะต้องเจอแบบนั้น
อืม เจอแบบนั้นปุ๊บ จะตายอยู่แล้วน่ะ
ทำไมได้ยินเสียง skeleton อยู่ใกล้
อย่าสิ ยังไงก็ได้
ๆเฮ้ยได้ยินจริงๆว่ะ
ผมนี่
เฮ้ยกู
ไม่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 มีความรู้สึกอะไรเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้ขอไม่บ่นหาดีกว่านะ
อืมไม่น่าบ่นเลย
อืมเอเรเดอร์
อืม
สแกนหาชื่อกูหน่อย
โอ้รู้สึกว่าผมจะมาไกลแล้วว่ะ
เราจะขึ้นไปข้างบน
ผมมาไกลว่ะโทษที
จะจำทางไม่ได้ว่ะ
ให้ผมกลับไหม
อืม
แป๊บหนึ่ง
ข้าวยังลูก แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวขุด redstone ก่อน
อืม
โอเค
เฮ้ยเจอแล้วว่ะโอ้โชคดีขนาดไหน
เจอทางออกแล้วใช่ปะ
เออ
โอเคงั้นผมจะขุดต่อเลยนะ
อืม
อ้าว อืม แล้วผมจะกลับยังไงแล้วเนี่ย
ก็วิ่งวนหาทางออก
คงจะไม่เจอแล้วล่ะ
เรายังทำได้เลยเห็นไหม
ผมขุดตรงมาตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
อันตราย
มีอะไรจะบอก
ว่า
มี creeper อยู่ใกล้ๆบ้าน
ทำยังไงก็ได้อย่าให้กล่องเสียหายครับ
ตูม
เจอ redstone โอ้ย หินไหม้นึกว่าไฟคอกตัวเอง
อืม
เอาซะผวาเลย จะขุดตรงต่อดีหรือจะกลับดีวะ
แล้วแต่
แต่อันนี้ก็สามสิบนาทีแล้วก็กลับเลยแล้วกันนะ เอ๊ะ นน
อะไร
ทำไมตาย
ตกจากที่สูงก็เห็นอยู่
ไม่ใช่ ไดมอนด์นะ
ก็เก็บใส่กล่องไปแล้วไง
โอเค
โอ้โหถามถึง diamond อย่างแรกเลย
นอนหลงทาง
โชคดีเลยเนี่ย
ชึบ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  เอา ชึบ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 
เท่านี้ก็มี diamond มาประดับบ้าน
ไม่ใช้ ไม่ใช้ งกเลย
อืม
นี่ผมเจอทางออกเลยเว้ย ถูกต้องป่าวะถูกใช่ไหม น่าจะถูกนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ต้องใช่แล้วนะ ถูกป่าวะ เริ่มไม่รู้แล้วดิ ไม่เริ่มไม่แน่ใจ ไม่ใช่ป่าวะ เอ้ยทำไมไม่ขุดเหล็ก อ้าวเน็ตโหลดอีกแล้วอ่าคลิปนี้จบจบก่อนจบแบบ